เอามาที่เรื่องของกรณีที่ กรมขนส่งที่ออกมา จุดประกาย เรื่องของการที่จะเพิกถอน ใบอนุญาตขับขี่ ตลอดชีวิตหรือเรียกผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ย เข้ามาตรวจสอบตรวจคุณภาพตรวจร่างกาย ตรวจเรื่องของสายตาตรวจเรื่องของอะไรทั้งหลายว่ายังมีความพร้อม ในการที่จะขับรถอยู่หรือไม่
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชมอ Dr.ชา
สวัสดีครับ <laughs> ไลฟ์สดนะครับในช่วงของ หลังจากที่ทำภารกิจนะครับอาบน้ำอาบท่ากินข้าว ทานกาแฟแล้วเดี๋ยวก็จะลงมือ ในการทำงานต่อ ช่วงนี้ภารกิจเยอะนะ ปรับ location ในการออกรายการหน่อยนะครับ ทำไมต้องใส่เสื้อนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เหงื่อมันไหลออก <laughs> เพื่อเหงื่อมันไหล วันนี้จะคุยเรื่องอะไรดีครับหลังจากที่นั่งอ่านข้อมูลนะครับอ่านข่าวสารอ่านอะไรแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของ กรณีเรื่องของการหยั่งเชิงนะฮะ อะไรที่มันตลอดอายุนะครับการอนุญาตนะครับคือ การบริการสาธารณะ นะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานรัฐอยู่แล้วนะครับจะทำในรูปแบบของการที่ หน่วยงานราชการนั้นจะเป็นผู้ดำเนินการเองหรือหน่วยงานราชการ จะมีการมอบอำนาจให้กับทางด้านของรัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนในการที่จะให้บริการสาธารณะแทนนั้นก็แล้วแต่รูปแบบของการ ดำเนินการ ทีนี้การมอบอำนาจ นะและนำไปสู่เรื่องของการที่ อนุญาตให้ประชาชนนั้นมี ลายเส้น หรือ หนังสืออนุญาตใบอนุญาตเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตามโครงสร้างของ ทฤษฎีโครงสร้าง ทางสังคม คุยยาวแล้ว <laughs> นะก็จะเป็นเรื่องของให้ลายเส้น ถ้าใครไม่มีลายเส้นใครไม่มีใบอนุญาตก็ไม่สามารถบริหารจัดการหรือดำเนินการ ทำอะไรได้ อย่างเช่นเรื่องใบอนุญาต เรื่องของปืน มีทะเบียน ปืนมีทะเบียนก็จะเป็นของการออกใบอนุญาตแล้วก็ มีทะเบียนครั้งเดียวนะครับอนุญาตให้มีทะเบียนแล้วก็ ยาวไปถึง จนกว่า ผู้ครอบครองนะฮะเจ้าของเนี่ย จะเสียชีวิตหรือจะมีการ มอบปืนหรือว่า มรดกแล้วแต่หรือซื้อขายปืนเนี่ย นะครับก็จะสิ้นสภาพของการที่จะ ครอบครองอาวุธปืนไป นะดังนั้นเนี่ย ใบลายเส้นทั้งหลายที่ให้ทางด้านของประชาชนเนี่ย ในการที่จะเก็บหรืออนุญาตเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย ถามว่า ถ้ามองในเรื่องของการอำนวยความสะดวกสบายเนี่ย นะมันก็จะเป็นผลดีตรงที่ประชาชนไม่ต้องยุ่งยากกับการบริหารจัดการอะไรนะฮะแต่ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่ง ลายเส้นใบอนุญาตทั้งหลายเนี่ยมันนำมาซึ่งของกระบวนการที่บริหารจัดการโดย นโยบายบริการสาธารณะของ รัฐ ดังนั้นบางอย่างเนี่ย เมื่อให้ ลายเส้น การที่จะมีใบอนุญาตตลอดชีวิตเนี่ย มันก็อาจจะกระทบต่อเรื่องหนึ่ง เรื่องของค่าธรรมเนียมค่ารายได้ของ หน่วยงานรัฐ สองหลักความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมดีเพราะว่า บางอย่างลายเส้นที่มีอายุในการที่จะครอบครองหรือว่าให้ใช้หรือให้สิทธิหน้าที่เนี่ย มันมีผลกระทบต่อสังคมได้ เช่นปืนใบอนุญาตขับรถ นะหรืออะไรทั้งหลายเดี๋ยวมาว่ากันตามละเอียดนะตามเดี๋ยวจะบรรยายทีหลังมา ดังนั้นถามว่า เมื่อรัฐมีอำนาจนะครับที่จะเป็นผู้ที่ออกใบอนุญาตควบคุมหรือ ให้หรือไม่ให้พัก เพิกถอนใบอนุญาตทั้งหลายนั้นรัฐย่อมสงวนสิทธิ์ในการที่จะ ดำเนินการ กระทำทางปกครองหรือเพิกถอนได้ดังนั้นเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของรัฐนะฮะ และกรณีเรื่องของทะเบียนสมรสเนี่ยจะต้องต่อไหม <laughs> มีพวกถามมาว่าท่านดร ทะเบียนสมรสเนี่ยผมต้องไปต่อทุกปีไหมหรือ5 ปีต่อที หรือตลอดชีวิต นี่ไปถามภรรยาคนดูเองนะฮะอย่าไปถามอะไรเจ้าที่รัฐเนี่ย <laughs> ทะเบียนสมรสนี่ต้องต่อหรือไม่ไปถามภรรยาดูนะฮะว่าภรรยาท่านจะโอเคไหม นะว่าเธอ เห็นท่านด็อกเตอร์ก็บอกว่า อะไรที่มันมีตลอดชีวิตเรื่องลายเส้นทั้งหลายเนี่ย เราต้องมาทบทวนไหมว่า5 ปีเราจะต่อสัญญากันไหม รับรองหัวแตก <laughs> อ่ะอันนี้แซวกันเล่น เอามาที่เรื่องของกรณีที่ กรมขนส่งที่ออกมา จุดประกาย เรื่องของการที่จะเพิกถอน ใบอนุญาตขับขี่ ตลอดชีวิตหรือเรียกผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ย เข้ามาตรวจสอบตรวจคุณภาพ ตรวจร่างกาย ตรวจเรื่องของสายตาตรวจเรื่องของอะไรทั้งหลายว่ายังมีความพร้อม ในการที่จะขับรถอยู่หรือไม่ โอ้โหแค่นี้แหละครับ <coughs> ท่านผู้ฟัง กลายเป็นประเด็นที่ทางด้านของผู้สูงอายุทั้งหลาย <laughs> นะผู้สูงอายุทั้งหลายออกมาโวยวายอะไรเนี่ยมันเป็นการริดรอนสิทธิ์หรือเปล่าผมได้ใบขับขี่ตลอดชีวิตแล้วเนี่ยทำไมผมต้องมาตรวจสอบต้องมารีเช็คผมได้ยังไงเพราะมันเป็นลายเส้นที่หน่วยงานราชการนั้นออกให้ นะฮะ ตลอดชีวิตนะฮะใบขับขี่ตลอดชีวิต ก็อาจจะเป็นประเด็นในการโต้แย้งบอกว่าถ้าทำอย่างนี้มันขัดต่อเรื่องของรัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้น่าคิดเช่นเดียวกัน ประเด็นที่สำคัญนะครับเรื่องของใบขับขี่รถยนต์ตลอดชีวิตนะฮะเป็นประเด็นที่ มีการศึกษาวิจัยนะครับทั้งภาค ทฤษฎีและก็เรื่องของกายภาพเรื่องของความพร้อมทางมนุษย์ในการที่จะขับขี่ รถยนต์ เป็นธรรมดาของปกติร่างกายนะฮะอันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงเลยร่างกายได้มีการเสื่อมถอยสึกหรอตามสภาพของวันเวลายิ่งอายุมากสภาพการมองเห็นโอเคนะฮะชัดเจนอยู่แล้วว่า อาจจะมีเรื่องของ ความสามารถในการขับขี่นั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่นิ่งนะฮะมันประสบการณ์มีแต่เรื่องของ สภาวะร่างกายนี่อาจจะไม่พร้อมกับการขับขี่ก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ผมเห็นด้วยเลยนะฮะ ผมเห็นด้วยที่รัฐจะจำเป็นต้องมีการเรียก ผู้ที่มีใบขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ยเข้ามาตรวจสอบร่างกาย ตรวจสอบสุขภาพจิต ตรวจสอบความสามารถนะ คุณยังมีความพร้อมในการที่จะขับรถหรือไม่ บางคนมีปัญหาเรื่องของพิการคือไม่สามารถขับขี่ได้ นะหรือขับรถได้คือหย่อนสมรรถภาพในการที่จะควบคุมยานพาหนะได้ดังนั้นเราต้องยอมรับกฎเกณฑ์เรื่องของหลักความ ทุกข์หรือความบกพร่องทางร่างกายมันมีอยู่แล้ว ดังนั้นผมเห็นด้วยนะฮะที่ กรมการขนส่งเนี่ย จะมีการเรียกผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตนี่นะ เข้ามาทดสอบร่างกาย ท่านอย่าคิดว่าโอ้โห อยากได้รายได้ไหมอยากได้เงินเพิ่มใช่ไหมล่ะเพราะดำเนินการแต่ละอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเสียเวลา แต่ถ้ามองในภาพรวมนะครับในเรื่องของ หลักการในคิดในการปกป้อง ผลประโยชน์สาธารณะ ต่อหรือหลักความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีความปลอดภัยของ องค์รวมนะหรือโดยรวมของประชาชนแล้วผมว่ารัฐนั้นมีอำนาจในการที่จะเข้าไปจำกัดสิทธิ์ แทรกแซงสิทธิ์เหล่านี้ได้ ดังนั้น ถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะออกมานะครับวิพากษ์วิจารณ์ว่า เป็นเรื่องของการที่จะแสวงหาเงินหรือไม่ แสวงหาประโยชน์เข้าสู่กับทางด้านของหน่วยงานราชการหรือไม่ ท่านต้องมองกว้างๆต้องมองประโยชน์ของประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก นะประโยชน์ของมหาชนเป็นหลัก สมมุติถ้าอายุ 80 เนี่ยไปขับรถเพราะท่านมีใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิตแต่ทีนี้ความสามารถในการขับรถเนี่ยท่านต้องยอมรับว่า ความสามารถมันลดตาม วัย ตามสภาพร่างกาย การตัดสินใจการสายตาในการมองเห็นมันก็แน่นอนนะครับมันก็ลดน้อยลงเช่นเดียวกัน ก็เลยมีปัญหาต่ออาจจะไปเกิดเรื่องของอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับมองไม่เห็นหน้านำไปสู่เรื่องของความ สูญเสียชีวิตร่างกายทรัพย์สิน ของบุคคลอื่นและนำมาซึ่ง รัฐจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ตามมา ดังนั้น ผมเห็นด้วย ถึงใครจะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่อะไรคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงคุณเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่ฮะ เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก ไปทดสอบได้นะฮะถ้าไปทดสอบนะครับว่าคุณพร้อมที่จะขับขี่รถยนต์ต่อได้สูงอายุ 80 ปีเนี่ยคุณมีใบขับขี่ตลอดชีวิต นะฮะเมื่อไปทดสอบแล้วเนี่ยคุณยังสามารถขับขี่ได้คุณก็ขับต่อแต่ถ้าทดสอบแล้วคุณไม่สามารถ ควบคุมยานพาหนะได้เพราะด้วยสภาพร่างกายคุณไม่พร้อมที่จะ ขับรถยนต์ต่อไปอีกแล้วคุณก็ต้องยอมรับนะครับแล้วคุณ จะร้องเรียนหรือจะฟ้องก็ได้มันเป็นเรื่องของการอุทธรณ์ตามกระบวนการ นะครับก็ไปต่อสู้กันนะครับเพื่อให้เรียกร้องทั้งได้สิทธิในการที่จะขับขี่ยานพาหนะ นะครับแต่ก็ไม่ว่ากัน ดังนั้นเนี่ยถามว่ารัฐมีอำนาจไหมมีตามหลักของกฎหมายมหาชน นะครับ อ้างเรื่องของประโยชน์การคุ้มครองสาธารณะ ผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้สู้รัฐไม่ได้ อันนี้คือไม่ใช่ว่าผมจะเอาใจนะแต่ผมมองเรื่องของประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก นะครับดังนั้น กรณีหลายฝ่ายนะครับทั้งผู้สูงอายุทั้งอะไรทั้งหลายออกมาโวยวายกันบอกว่า รัฐนี่อยากได้เงินทองกับภาคประชาชนมากนะ ท่านอย่าคิดอย่างนั้นสิครับท่านต้องคิดว่า มาตรการที่ รัฐกำหนดขึ้นนะครับเพื่อคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ ปกป้องผู้บริสุทธิ์ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกรณีของท่าน ที่ มีปัญหาเรื่องของความชราภาพนะครับเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายอะไรไม่พร้อมที่จะขับรถต่อไปนะครับด้วยวัย นะฮะดังนั้นการเรียกเพื่อมาทดสอบ ตรวจสภาพจิต อะไรทั้งหลายเนี่ย ก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยอย่างแน่นอนอ่ะผ่านไปเรื่องของใบอนุญาตขับขี่นะฮะอ่ะมาเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของใบอนุญาตพกพาอาวุธใบอนุญาตพกพาและก็มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองเนี่ยตลอดชีวิตนะ อันนี้ผมก็เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าหลัก มนุษย์เนี่ย มันไม่ได้นิ่งเสมอไป จิตใจเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนอ่อนไหวตามสถานการณ์ เพราะแต่ละคนที่พออายุเริ่มมากปัญหาทั้งส่วนตัวปัญหาครอบครัวลูกหลานบุตรนะฮะพ่อเมียที่ทำงานเพื่อนข้างบ้านเพื่อนร่วมงานก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อเรื่องของการ ตัดสินใจหรือสภาพจิตใจนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ ดังนั้นเนี่ย ในกรณีเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต แต่เขามีใบอนุญาตในการที่จะ เรียกไงอะ มีใบอนุญาตที่จะครอบครองอาวุธปืนได้ นะอยู่ดีวันดีนะครับ เกิดจากการควบคุมสภาวะจิตใจตัวเองไม่อยู่ แล้วเอาอาวุธปืนนั้น ไปสังหารบุคคลในครอบครัว ที่ว่ามีข่าวตายเป็นยกครอบครัวที่สามีไปยิง หรือไป มีปัญหา นะครับข้างบ้านแล้วก็ไปเกิดการยิงอะไรขึ้นมา ใบ เรื่องของการมีอาวุธปืนในครอบครองผมก็ยังเห็นด้วยว่า5 ปีต้องเรียกมาต่อ5 ปีดูประวัติว่า อย่างเช่นดร.ชาเนี่ยมีใบอนุญาต ในการที่มีอาวุธปืนไว้ครอบครอง5 ปีก็ต้องไปตรวจเอาปืนไปเช็ค นะตรวจสภาพปืน นะ2ตรวจสภาพร่างกายสภาพจิตใจ ตรวจประวัติ ว่าในช่วงของ5 ปีที่คุณ ครอบครองอาวุธปืนเนี่ย คุณได้มีไปก่อเรื่องก่อราวมีคดีเรื่องของการใช้อาวุธปืนหรือไม่มีคดีเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างไรไหมเอาประวัติตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อมาเป็นผลในการพิจารณาในการที่จะต่อใบอนุญาตพกอาวุธปืนอีก5 ปี นะมีอาวุธปืนไว้ครอบครองอีก5 ปี ทีนี้มันปัญหาว่าเป็นเรื่องของการที่รัฐเข้าไปแทรกแซงเรื่องของทรัพย์สินของประชาชนไหมขัดต่อเรื่องของเสรีภาพในการที่จะ มีไว้ซึ่งทรัพย์สินหรือไม่ ทรัพย์สินเราไม่ได้จำกัดนะฮะไม่ได้ห้าม แต่ทีนี้ความปลอดภัยของสังคมมันต้องมี คือทุกอย่างมันจะควบคู่กันหลักเรื่องของสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับเรื่องของสำนักกฎหมายธรรมชาตินะครับหลักกฎหมายเนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ย เมื่อรัฐมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความอยู่รอดของรัฐเนี่ยดำเนินไปด้วยดี รัฐมีอำนาจในการที่จะเข้าไปแทรกแซงเข้าไปทุหรือเข้าไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ นี่คือสำนักของแนวคิดสำนักแนวคิดกฎหมายบ้านเมือง ดังนั้นเนี่ยเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับอาวุธปืนเนี่ย5 ปีนี่ต้องไปต่อใบ ต้องไปขออนุญาตนะครับเพื่อต่อใบแล้วก็ตรวจประวัตินะไปเช็คประวัติที่ทวสำนักงานแห่งชาติให้เรียบร้อยมีคดีอะไรขึ้นไหมนะครับสภาพร่างกายสภาพจิตใจ นะ แล้วก็มีอะไรมันเคลียร์ไหมถ้าไม่เคลียร์ก็ต่อกันไป5 ปีเสียค่าธรรมเนียมไปค่าธรรมเนียมก็อย่าเก็บแพงนะฮะเก็บเอาแค่จะพอที่ ปีละ100อ่ะ นะ1 ปีก็ตัดต่อ5 ปีก็ ครั้งละ500 บาท ถือว่าเป็นการช่วย เสียค่าธรรมเนียมให้กับภาครัฐไป แต่ทีนี้ มันจะมีปัญหาว่าสมมติว่า ถ้า ดร.ชาเนี่ยมีปัญหานะครับสุขภาพจิตในการที่จะไม่สมควรที่จะมีอาวุธปืนไว้ในความ ครอบครองมีการประเมินแล้วจากจิตแพทย์แล้วบอกว่าเฮ้ยดร.ชาคุณไม่สมควรที่จะมีอาวุธปืนไว้ในการครอบครองนะคุณจำเป็นจะต้อง เอาปืนห่างจากดร.ชาเพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่ไม่สามารถควบคุมสติปัญญาหรือควบคุม สภาพจิตใจตัวเองอาจจะให้ผู้ปืนนั้นไปยิงผู้อื่นได้ แล้วรัฐจะมีวิธีการอย่างไรที่จะดำเนินการ ที่จะ เอาปืนเนี่ย คืนจาก ดร.ชาได้ ก็มีกระบวนการหนึ่งเรียกว่ากระบวนการขอซื้ออาวุธปืนคืน นะ กระบวนการขอซื้ออาวุธปืนจาก ประชาชน ในกรณีที่ท่านประเมินสถานการณ์ประเมินแล้วเนี่ย นะครับไม่ผ่าน มีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตดร.ชามีปัญหานะไม่สามารถที่จะ มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองได้ดังนั้นรัฐ ก็จำเป็นขอซื้ออาวุธปืน มาไว้ในความครอบครอง ของรัฐ นะ โดยตั้งกองทุน มากองทุนหนึ่งนะครับตามพรบอาวุธปืนนะฮะเพื่อ มีมาตรการในการที่จะเอาอาวุธปืนจากภาคประชาชนที่มีปัญหาที่ไม่สามารถที่จะมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองได้ อันนี้เป็นหัวข้อ วิทยานิพนธ์เลยนะท่านใดที่ฟังอยู่นะฮะเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์เป็นหัวข้อสาระนิพนธ์ได้ นะครับเรื่องของมาตรการทาง สร้างความปลอดภัยในสังคมได้ที่ผมหยิบประเด็นมาเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของท่านเอาไปติดต่อเป็นทำเป็นหัวข้อสาระนิพนธ์วิทยานิพนธ์ได้เลยนะครับไปต่อยอดได้เช่นเดียวกัน นะสำหรับนักศึกษาด้วยนะฮะ ทีนี้ โอเคนะอาวุธปืนผ่านไปนะอาวุธปืนถ้ามันมีปัญหาเนี่ยรัฐต้องเข้าไปซื้อคืนนะครับต้องมีกองทุนแล้วขอซื้อปืนนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบนะ recheck เช็คเองมันลั่นได้นะครับอ่ะเรื่องต่อไป และกรณีเรื่องของทะเบียนสมรสล่ะต้องต่อกันไหม <laughs> ทะเบียนสมรสเนี่ยมันสมรสตลอดชีวิตใช่ไหมจนกว่าจะมีการหย่า ฮะพอหย่าปั๊บเนี่ยเหตุแห่งการสิ้นสุดของการสมรสมันก็เกิดขึ้นนะหย่าตาย นะครับการตายกับการหย่านะครับเป็นเหตุของการสิ้นสุด ของการ สมรส อีกประการหนึ่งก็เรื่องของสมรสที่เป็นโมฆะก็แล้วแต่กระบวนการตามกฎหมายไป ผมต้องต่อใบ อนุญาตหรือต้องต่อการสมรสทุก5 ปีไหมครับ <laughs> เพื่อรัฐจะได้มีรายได้ไง ไม่ได้คุณซัมซิมกันนะฮะคุณไป featuring กันนะฮะมีผลกระทบต่อเรื่องของ <laughs> สภาพแวดล้อมไหมมีผลกระทบต่อสภาพสังคมไหม อันนี้นอกเรื่องนะอันนี้ขำๆนะอันนี้ ถ้าอยากทำเรื่องของโครงการ ประเมินสถานการณ์นะครับ โดยรัฐเนี่ย แทรกแซงเรื่องของสิทธิในครอบครัว เรื่องของการเข้าไปหย่าให้กับพลเมืองเนี่ยจะได้ไหม อันนี้น่าไปทำวิจัยนะ ผมว่าน่าไปถึงว่ารัฐมีสิทธิ์ที่จะไปเข้าแทรกแซงให้กับนายกกับนางขอเนี่ย หย่ากันโดยผลของรัฐหรือไม่ <coughs> เพราะการหย่าโดยผลของกฎหมายเนี่ย เป็นเรื่องของนิติบัญญัติ นะครับแต่ทีนี้หย่าโดยใช้อำนาจทางบริหารเนี่ย ของรัฐเนี่ย มันสามารถใช้สิทธิ์ในการแทรกแซงให้ นายกกับนางขอซึ่งสมรสกันมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าประเมินสถานประเมินแล้วเนี่ยไม่ผ่านรัฐเห็นควรคือเขาไม่หย่าแต่รัฐจะหย่าให้นะมันได้ไหมคือรัฐเคยจดทะเบียนเรื่องของการพาไปจดทะเบียนสมรสใช่ไหมอ้าววันที่14วาเลนไทน์ก็จดทะเบียนสมรสนุ่นจดทะเบียนสมรสนี่ นะแต่อยู่มาวันนี้คืนหนึ่งคือ บอกว่า จะไปยุ่งยากทำไมก็ฟ้องหย่าไปที่เมื่อไม่อยากอยู่นะครับก็ฟ้องหย่าไปเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆไปแต่ดูแลยาก เพราะเรื่องนี้มันมีช่องทางทางกฎหมายแล้วแต่ทีนี้ถ้าเขาไม่หย่ากันนะทำไงนะ ไปหา case study ได้นะใครที่ไม่มีหัวข้อทำนะเรื่องนี้น่าสนใจนะ การแทรกแซงสิทธิ์ในครอบครัว กรณีรัฐใช้อำนาจ ในการบังคับให้ จดทะเบียนหย่า นี่มันน่าสนใจนะมันเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นช่องทางเสนอให้กับรัฐบาลว่า ในกรณีที่มีปัญหาเคสแบบนี้เนี่ยมันก็มีทางออกเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นภาวะปกตินะฮะ ควรคุยกับภรรยากันว่า เราควรที่จะไปต่อเรื่องของใบอนุญาต ทะเบียนสมรสไหม5 ปีต่อทีเนี่ยผมเอาคืนนี้ หัวแตก โดนถีบออกจากห้องนอนได้แล้วไปนอนข้างนอกเลยนะอ่ะโอเคนะครับก็สรุป3เรื่องนะฮะที่นั่นคือเรื่องแรกนะครับเรื่องของ ใบขับขี่ตลอดชีวิตนะครับรถยนต์ตลอดชีวิต2อาวุธปืนนะครับเรื่องของการครอบครองตลอดชีวิตเนี่ย5 ปีควรมาต่อไหมควรมีการตรวจร่างกายตรวจสภาพจิตใจอะไรไหมส่วนทะเบียนสมรสที่จะมีการเพิ่มต่อ5 ปีอันนี้เป็นเรื่องโมกเรื่องเป็นเรื่องตลกนะเรื่องโจ๊กนะอย่าไปซีเรียสนะไม่งั้นนะหัวแตกเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะฮะก็ได้ความรู้ระดับหนึ่งนะครับจากมุมมองของผมดร.ชาลอนะครับเพื่อ ทุกอย่างมันมีจุดของการลงตัวเช่นเดียวกัน นะครับว่า เราจะหาจุดพอดีตรงไหนระหว่างสิทธิส่วนบุคคล individual กับเรื่องของ public นะครับที่มันจะสามารถจูนเข้าไปหากันได้นะครับเอาตรงพอดีแต่ว่าอย่าลืมนะครับหลักเรื่องของกฎหมายมหาชนเนี่ยรัฐมีอำนาจที่จะแทรกแซงและจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในเรื่องของร่างกายสิทธิทรัพย์สินนะครับทั้งนี้เพื่อ ประโยชน์ของ สาธารณะ ทั้งนี้ต้องสอดคล้องกับหลักการได้สัดส่วนนะหลักความ หลักสัดส่วนนะครับต้องสอดคล้องเช่นเดียวกัน วันนี้กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนประโคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะเชมอ Dr.ชา ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชมอ Dr.ชา